เรื่องจริงอิงนิทานเล่ม2 โดยพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ลิขสิทธิ์ในการจัดพิมพ์และเผยแพร่หนังสือ โดยพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2518 เรียบเรียงใหม่และให้เสียงอ่านโดยสาระธรรม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องจริงอิงนิทานเล่ม2 วันนี้เสนอเรื่องที่ 17 ผีวัดมารวิชัย เรื่องราวผีที่วัดมารวิชัยนี้ หลวงพ่อบอกว่าเป็นผีดิบ ไม่ใช่ผีสุก ผีดิบก็คือผีที่เขายังไม่ได้เอาไปเผานั่นเองค่ะ หากเผาแล้วก็เรียกผีสุก ท่านว่าอย่างนั้น เรื่องมีอยู่ว่า ที่วัดนั้นมีเจ้าอาวาสชื่อบุญมี คุ้นเคยกับหลวงพ่อเป็นอย่างดี ท่านได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่า วันหนึ่ง ท่านนั่งอยู่ที่ด้านหน้ากุฏิ ซึ่งกุฏินี้ยาวเข้าไปถึงป่าช้า ปกติตอนเย็นๆ พระลูกวัดก็มักไปนั่งคุยกันที่กุฏิเจ้าอาวาส เนื่องจากพระลูกวัดทั้งหลาย มีความเคารพท่านเป็นอย่างมาก ท่านเจ้าอาวาสองค์นี้ท่านเป็นคนดีมาก คนจึงทั้งรักและเกรงใจ พวกลูกวัดต่างชอบไปนั่งคุยกันที่นั่น และกินน้ำร้อนน้ำชากันจนถึงเวลาใกล้ค่ำ มาวันหนึ่ง พระอาจารย์บุญมีท่านได้ยินเสียงดังโครมคราม ก็คิดว่ามีพระทะเลาะชกตีกัน เพราะที่นั่นมีพระมานั่งอยู่ประมาณ 30-40 องค์ได้ แต่ปกติที่วัดก็ไม่เคยเกิดเหตุพระวิวาทกันเลย ท่านก็วิ่งออกไปดู ปรากฏว่าพระหายไปหมด เหลืออยู่องค์เดียว เพราะท่านเดินไม่ไหว พระอาจารย์บุญมีจึงได้ถามว่าพระหายไปไหนกันหมด ได้ความว่าวิ่งหนีผีไปหมด ผีมันโผล่ออกมาจากป่าช้า หัวเท่าพร้อม พร้อมนี่ก็คือภาชนะสารขนาดใหญ่ เอาไว้ใส่ข้าวเปลือกนะคะ ผีโผล่มาแล้วก็ร้องถามว่า ใครไม่กลัวผีบ้าง กูนี่แหละเป็นผี ใครเก่งก็มาสู้กับกูสิ เท่านั้นแหละพระทั้งหลายก็กระเจิงหายไปหมด เจ้าอาวาสรับฟังแล้วก็กลับกุฏิ ก็ยังหมดเรื่องไปที่พระไม่ได้ทะเลาะชกตีกันเอง ไม่เช่นนั้นก็จะเดือดร้อนกันแน่ รุ่งเช้าเวลาพระมาฉันอาหาร ท่านก็ทำการสืบสวนพยาน ว่าเมื่อวานนี้ที่อึกทึกครึกโครมด้วยเหตุใด พระทุกองค์ก็ตอบเป็นเสียงเดียวว่าโดนผีหลอก ผีโผล่มาจากป่าช้า เห็นแต่หัว ขนาดใหญ่เท่าพร้อม สีขาวโพลน ตาใหญ่ แล้วร้องท้าทายว่าใครเก่ง ไม่กลัวมันก็ให้ไปสู้กับมัน เมื่อต่างคนต่างเห็นก็ตกใจกลัว พากันวิ่งหนี ท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่า ปกติอยู่เฉยๆนี่ ผีไม่มาหลอกคนนะ ท่านอยู่วัดนี้มา10 กว่าปี ผีก็ไม่เคยเห็นมาหลอก แต่ทำไมมีผีมาหลอกได้ และให้พระลูกวัดเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้าที่ผีจะโผล่ออกมา ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง พระอาจารย์ได้คาดการณ์ว่าอาจเป็นเพราะพวกพระที่นั่งคุยโอ้อวดกัน ว่าไม่กลัวผีใช่หรือไม่ พระลูกวัดก็ตอบว่าใช่ตามนั้น บอกว่าก็คุยเรื่องผีกันมา2 คืนแล้ว ต่างคนต่างก็คุยโอว่าตนไม่กลัวผี พอคืนที่3ก็คุยอีก ปรากฏว่าไม่ขาดคำ ผีก็โผล่มา ท่านเจ้าอาวาสได้ฟังก็เกิดความสงสัย ท่านว่าผีตนนี้จะไม่ใช่ผีสุก แต่คงเป็นผีดิบ แล้วถามว่าตอนที่นั่งคุยกันอยู่นั้น มีพระองค์ไหนหายไปบ้างหรือเปล่า แต่ละองค์ก็ตอบว่าไม่ได้สังเกต ท่านเจ้าอาวาสเลยชวนพระลูกวัดไปดูบริเวณที่ผียืนมาโผล่หน้า หลังฉันเพล เมื่อไปถึงก็พบว่ามีพร้อมลูกย่อมย่อมทาปูนขาว เขียนหน้าเขียนตาไว้เหมือนผีวางอยู่ที่นั่น ท่านจึงถามพระลูกวัดว่า ผีมันหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม พระเหล่านั้นก็ตอบว่าใช่ ท่านเจ้าอาวาสจึงบอกว่า พระลูกวัดทั้งหลายก็ไปตื่นตูม นี่มันไม่ใช่ผี มันพร้อมแค่นั้น ก็คุยกันว่าไม่กลัวผีไม่ใช่หรือ คงมีใครมาได้ยินเข้า แล้วอยากพิสูจน์ จะไม่กลัวอย่างที่พูดไว้หรือไม่ ที่หลังก็จำไว้ถ้ากลัวอะไร เห็นอะไรก็พิจารณาให้ถ่องแท้ก่อน อย่าทำเป็นกระต่ายตื่นตูม ดีไม่ดีจะตกใต้ถุนขาแข้งหักกันเท่านั้นเอง เรื่องผีดิบก็จบเท่านี้ เรื่องต่อไปหลวงพ่อเล่าเรื่องผีสุกบ้างนะคะ สมัยนั้นหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสที่วัดบางนมโค เป็นช่วงที่กำลังฟื้นฟูความมีเสถียรภาพของวัด ในเวลานั้นวัดมารวิชัย ท่านพระครูบุญมีกำลังจะหล่อพระพุทธรูป ท่านได้นิมนต์หลวงพ่อเล็กที่วัดบางนมโคไปช่วยปลุกพระ การปลุกพระท่านก็ไม่ได้ทำเป็นพิธีพุทธาภิเษก แต่ใช้วิธีนั่งปลุกเงียบๆที่หอสวดมนต์
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
ขณะที่หลวงพ่อเล็กนั่งปลุกพระอยู่ หลวงพ่อก็นอนที่หน้ากุฏิเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสท่านก็คุยกับหลวงพ่อเล็ก แต่หลวงพ่อก็นอนเพราะหลวงพ่อไม่ได้ไปปลุกคู่ด้วย หลวงพ่อเล็กท่านเป็นผู้ใหญ่มีสมาธิสูง วิปัสสนาท่านก็สูง จึงไม่ควรไปปลุกคู่กับท่าน ระหว่างที่หลวงพ่อนอนก็ภาวนาไป ทำใจสบายสบาย ระหว่างนั้นก็เห็นพระองค์หนึ่งมานั่งใกล้กับหลวงพ่อเล็ก อายุสักประมาณ40ปี รูปร่างสันทัด ล่ำนิดหน่อย แล้วก็มีเณรอีกองค์นั่งอยู่กลางนอกชาน ด้านนอกหอสวดมนต์ เมื่อหลวงพ่อเล็กปลุกพระเสร็จ หลวงพ่อก็ลุกจากที่นอน ได้ถามท่านพระครูบุญมีว่า ที่วัดมีพระและเณรตายบ้างไหม ท่านก็บอกว่ามีอดีตเจ้าอาวาสองค์หนึ่งชื่อสาย เป็นนักเทศน์มีชื่อเสียงได้ตายไป และเหมือนว่าท่านจะตายเพราะโดนไสยศาสตร์ นักเทศน์ก็มีที่ไม่ดีอยู่เหมือนกัน บางคนเห็นคนอื่นดังกว่า ก็ไปทำให้เขาตาย นี่แสดงให้เห็นว่าผ้ากาสาวพัสตร์ไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดีเสมอไป และมีเณรองค์หนึ่งที่ได้ตายไปจริง รุ่งขึ้นท่านพระครูก็ประกาศให้รู้กันว่า ท่านอาจารย์สายมาช่วยปลุกพระด้วย คือมาช่วยหลวงพ่อเล็กปลุกพระ ท่านว่าอย่างนั้น แต่หลวงพ่อบอกว่าความจริงที่ท่านมานั้น คือมาช่วยปลุกพระหรือมาทำอะไรแน่ ก็ไม่ทราบได้ เรื่องราวผีสุกก็จบไปเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ เรื่องจริงอิงนิทานเล่ม2 ก็จบไปอีกเรื่อง ท่านสามารถรับฟังเรื่องอื่นๆได้จากเพลย์ลิสต์ช่องสาระธรรมค่ะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ